เออ ก็ดูลอยๆเหมือนกันนะแล้วที่สำคัญนะก็ยังไม่ได้มีการโฟกัสนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยว่า
ครับ ใช่ใช่
SME เนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลแต่คุณต้องโฟกัสว่า
ครับ
cluster ไหน category อะไรที่คุณคิดว่ามันจะเป็น
อืม
driver ตัวใหม่สำหรับขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไม่ใช่ SME ในแบบเดิมนะมันก็ต้องเหมือนกับเป็นธุรกิจใหม่ๆ
ครับ
SME ใหม่ๆอ่ะที่มันจะเป็นอนาคตของประเทศอ่ะก็ไม่ได้มีการศึกษาไม่ได้มีการ
อืม
วิจัยเรื่องพวกนี้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยลอย
จริงๆ
ก็เป็นเรื่องที่
ผมฝาก ผมว่าเราฝากอะไรไปถึงไม่ใช่ตัวนักการเมืองได้ไหมเราฝากไปถึงสื่อด้วยกันได้ไหมพี่บวย
อืม
ได้ได้ได้
เราฝากให้สื่อทั้งหลายที่ได้ยินหรือดูอยู่ ช่วยไปเปิดเวทีดีเบตตั้งคำถาม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง SME ให้เราหน่อยได้ไหม
อืม
ได้ไหมพี่บวย
ครับ
ช่วยตั้งคำถามพรรคต่างๆที่มาดีเบตว่าข้อหนึ่งเรื่อง
เออ เออ
SME นะ คุณจะทำยังไงให้มันเกิด SME มากๆเยอะๆในประเทศไทยแล้วจะเกิดคิดว่าตั้งเป้าไว้ปีละกี่ราย
อืม
อืม
ครับอืมอืม
เออ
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 ดูว่าเดี๋ยวผมอาจจะหาโอกาสที่จะสื่อสาร
เอาง่ายๆ อ่า
ประเด็นพวกนี้ไปยังเพื่อ
อ่า
เพื่อนๆในแวดวง
อันที่สองเนี่ยคุณบอกว่าอยากให้
ครับ
SME เข้าระบบอยากให้เข้ามาเพื่อให้มันใช่ไหมมีผลประกอบการมีดีมีจดมาจดบริษัทคำถามคือว่า คุณคิดว่า ทำไม SME ถึงไม่เข้าระบบแล้วคุณจะทำไงให้เขาเข้าระบบ
<chuckles> อืม
มีแรงจูงใจอะไรให้เข้าระบบ
ไอ้พรรคคุณมีนโยบายอะไรที่จะทำให้คนที่ทำมาค้าขายอาชีพอิสระให้เข้ามาเข้าระบบจดบริษัทอ้าว
อยากเข้าระบบ
ผมก็อยากจะฟังเหมือนกันนะเนี่ยว่าเขาเข้าใจ
ครับ
pain point จริงๆหรือเปล่า
สิ่งที่เราคุยกันมาเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยินแม้แต่แอะเดียวจากนักการเมืองนโยบายพรรคการเมืองแม้แต่พรรคเดียวในจำนวน 70พรรค
อืม
เออซึ่งทั้งที่มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายของคนไทยตอนนี้เลยแต่ก็แปลกที่ไม่มีการ
และคนเป็นกลุ่มหลักด้วยนะครับใช่
แล้วข้อที่สามด้วยบอกช่วยให้สื่อช่วยถามหน่อยว่าทุกวันนี้ที่เขาบอกว่ากู้เงินในระบบไม่ได้ต้องไปกู้นอกระบบ
อืม
พรรคคุณมีนโยบายอะไรจะทำให้เขากู้เงินในระบบโดยไม่ต้องไปกู้นอกระบบ
อืม อืม
อ่าครับ อ่า เดี๋ยวเขาบอกต้องไปเปลี่ยนผู้ว่าแบงค์ชาติหรือเปล่า
<chuckles>
เนี่ยเราอยากได้ยินพวกเนี้ยเพราะ SME เขาก็จริงๆคำถามจาก SME ที่เขาคุยกับผมนะที่เราก็อยู่กับ
ครับ
SME เยอะ
ครับ
นะครับ
ครับ
อย่างเงี้ย
เออ
เรื่อง NPL เงี้ย เรื่อง
อืม
ที่บอกว่าเครดิตบูโรพอติดแล้วมันติดทั้งชีวิตกู้ไม่ได้อีกเลยเนี่ย
อืม อืม
จะมีนโยบายยังไงบางพรรคบอกว่าให้ยกอะไรแบ็คลิสต์ยกเลิก
เออ
ยกเลิกแบล็คลิสต์ยกเลิกแบล็คลิสต์บูโร
แบ็คลิสต์บูโร
มันไม่เกี่ยวกับเครดิตบูโรไอ้แบ็คลิสเนี่ยมันก็ตลกนะ
ครับ
อ่าฮะ
เออ
ครับ
ก็คนออกนโยบายไม่เคยกู้ไง <laughs> ไม่เคยกู้
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าระบบการกู้เงินมันเป็นยังไงครับ
และที่สำคัญนะไอ้กรณีหนี้เนี่ยที่มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเนี่ยผมก็ไปดูในแง่ของ หลักเชิงวิชาการนะ BIS เนี่ย Bank for International Settlement เนี่ยบอกว่าเฮ้ยประเทศไหนที่มีหนี้ครัวเรือนเกินโอเวอร์ไปกว่า 80% เนี่ยถือว่าวิกฤตอันตรายแล้วมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกับดักในการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจประเทศ
เจริญเติบโตครับอืม
แต่ของเราตอนนี้ 89 90 ยังไม่มีสักแอะเดียวของพรรคการเมืองแม้แต่พรรคเดียว
เออ
ครับ
ที่จะปลดล็อก
เรื่องหนี้ครัวเรือนเรื่องหนี้ครัวเรือน
เรื่องหนี้ครัวเรือนใช่ครับ
เออ
มัน
ใช่
มีแต่
ซีเรียส
มีแต่จะไปตั้งกองทุนให้เป็นหนี้อีกนะ
ให้เป็นหนี้มากขึ้น
บอกกู้กันราย 5,000 50,000นี่ยิ่งเป็นหนี้เยอะขึ้น
<laughs> อืม อืม
ใช่ใช่
แต่ไม่มีนโยบายว่าจะทำยังไงที่จะแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน
เออ ใช่ใช่
ฝากให้เพื่อนสื่อ
น่าเศร้ามาก
ให้เพื่อนสื่อเพื่อนพี่บ๊วยอ่ะ ช่วยไปถามอ้าปากถามนักการเมืองหน่อย
ครับ
เอาว่าจะแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนยังไงแก้ปัญหาหนี้ SME ยังไง
ครับ เอาวันนี้เราว่ากันประมาณนี้แต่ก่อนจะไปเนี่ยขอเลี้ยวไปหาประเด็นที่เป็นเรื่องของการเมืองเล็กๆเพราะว่า
ครับ
ตอนช่วงเย็นๆเนี่ยไม่ทราบอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยเห็นไหมมีการปล่อยข่าวกันออกมา จากแกนนำพรรคเพื่อไทย
ครับ
ว่าให้ติดตามดูวันที่ 6 พฤษภาคม 1 ทุ่มตรงจะมีการปล่อย เรื่องราวของอุ๊งอิ๊งก็คือใช้ชื่อว่าแคนดิเดต แพทองธาร
ว้าวครับ
8 นาทีเป็นการขมวด เส้นทางการเมืองของแพทองธารเนี่ย18 เดือนของแพทองธารบนเส้นทางการเมืองเป็นอย่างไรใน
อืม
18 นาทีก็คือย่อส่วน 18 เดือนของการทำงานให้เหลือ 18 นาทีผมเข้าไปดูในอาจารย์รักอาจารย์สุรชัย
ครับ ครับ
โอ้โหมีคนทวิตมีทวิตกันเยอะแยะไปหมดนะ
เออ
คือบางคนเขาก็ประเมินว่าอันนี้คือ ไม้ตายไม้สุดท้ายก่อนถึงวันหย่อนบัตรที่จะมาบิ้วคะแนนนิยมให้กลับคืนมาหลังจากที่คุณพิธาเนี่ยแซงหน้าแล้วก็ทิ้งห่างไปเรื่อยๆเนี่ย คือโดยส่วนตัวผมมองว่ายิ่งปล่อยไอ้ documentary นี้เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นคุณกับ แพทองธารไม่น่าจะเป็นคุณกับเพื่อไทย
อืม
ทำไมเพราะว่าผมมองว่าในเมื่อเพื่อไทยมี3แคนดิเดตนายกแล้วทำไม
ครับ
เลือกที่จะ
เลือกที่จะโปรโมทคนเดียว
favor แคนดิเดตเดียวแล้วแคนดิเดตคนนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์พิเศษกับคุณทักษิณด้วยไงแล้วที่เหลือเป็นอะไรอ่ะเป็นไม้ประดับหรืออย่างไร
<laughs> ครับ อืม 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 อืมอืม
ผมว่าตรงเนี้ย มันแทนที่จะเป็นบวกกับภาพรวมของเพื่อไทยนะโดยส่วนตัวผมมองว่า
ครับ
มันไม่น่าจะเป็นไปอย่างที่
อืม
คนที่วางกลยุทธ์นี้ของเพื่อไทยคิดนะ
ครับ ก็นโยบายแทงกั๊กมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะครับพี่
ไม่รู้ รัก ครับ
<laughs> ก็ที่เขาพยายามถามไงว่าคุณจะไปจับกับไอ้นี่หรือเปล่าไอ้หรือเปล่าก็เบี่ยงเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเบี่ยงหน้าเบี่ยงหลังอะไรเงี้ยก็แทงกั๊กมาตลอดครับก็ไม่ได้ฟันธงอะไร ครับก็แปลกใจเหมือนกันนะครับก็ว่าคือตอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังมีคน confirm เลยครับว่ายังไงก็น่าจะเป็นคุณเศรษฐานะครับแต่ว่าพออย่างที่พี่บ๊วยบอกครับพอมาตอนนี้เริ่มประเมินโพลดูแล้วอะไรดูแล้วพบว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ววันนี้ฉันจะต้องปล่อยไม้ตายแล้วก็ความนิยมหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่า คุณอุ๊งอิ๊งเขาก็ดีกว่าคุณเศรษฐาพูดตรงๆนะครับจากวัยรุ่นจากอะไรแบบเนี้ยนะครับเขาก็ได้เพราะนั้นเขาก็เลยจะชูขึ้นมาแทนคุณเศรษฐาเลยหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วคำถามก็คือแล้วจะเอาอีกสองท่านเนี่ยไปไว้ไหนเพราะอีกท่านหนึ่งครับคุณอะไรนะชัยเกษมเนี่ยแทบไม่มีบทบาทเลยนะครับนั่นนะครับก็เหมือนเขาเอามาเป็นอะไรอะไม้ประดับนะเพื่อจะให้ดู เข้มแข็งดูน่าเชื่อถือขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับครับ
อาจารย์ช่วยอ่านหมากตานี้ยังไงเนี่ย แคนดิเดตแพทองธารเนี่ยที่จะปล่อยออกมาวันที่6 พฤษภาเนี่ย
ก็ มันก็ประเมินง่ายๆครับว่า อะไรที่มันไม่ชัดเนี่ยมันก็มักจะพลาด
อืมอืมจริง
ใช่ไหมจัน
ใช่ใช่
จะแพ้จะถ้าจะพลาดก็พลาดตรงที่ไม่ชัด
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เอ่ยคน รุ่นปัจจุบันเอ่ยเนี่ยเขาก็เบื่อกับอะไรที่มันอึมครึมอึมครึมนะ
อืมอืม
คนจำนวนมากที่ ประชาชนยังแทงกักผู้การคำเดียวกันนะประชาชนที่เขายังไม่เลือกใครก็ถือว่าแทงกัก
ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าคนที่เลือกยังไม่เลือกใครเนี่ย เขาก็มีเป้าหมายจะเลือกคนที่มันชัด
อืม
ครับ
<laughs> ซึ่งมันตรงข้ามกับคนที่จะถูก ไปสมัครให้เขาเลือกเนี่ยถ้าตัวเองไม่ชัดเนี่ย มันจะตรงข้ามกับคนที่เลือกที่เขาชอบคนชัด
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ผมก็ว่าจะ เป็นอะไรที่อาจจะทันไม่ทันไม่รู้
ครับ
แต่รู้สึกได้ว่าตัวเองก็เหมือนกันนะก่อนหน้านี้ตัวเองก็ไม่ชัดนะพอผ่านไปสักจนถึงกระทั่ง2 อาทิตย์สุดท้ายตัวเองก็รู้แล้วว่าเราชอบคนชัดๆ
อืม
ครับ แล้วผมมีความรู้สึกว่าวันที่6เนี่ยถ้า
น่าสนใจ
documentary นี้ออกมาแล้วมันไม่สามารถที่จะบิวเรื่องของ perception ให้กับแพทองธารให้ดีขึ้นนะ
ครับ
ผมว่าจบเลยนะ
อืม
ก็คือว่าคนเนี่ยมีความสงสัยในเรื่องของ performance ของผู้หญิงคนนี้ ว่า มีอะไรที่โดดเด่นบ้างบนเส้นทาง ก่อนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
อืมอืม
แล้วคนยอมรับหรือเปล่าไม่ใช่ว่าคุณโดดเด่นคุณอาจจะสร้างโปรไฟล์ให้คนรู้สึกว่าว้าวว้าวว้าวแต่คนยอมรับหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็น question mark อีกอัน ถ้าคลิปนี้ทำให้คนยอมรับได้เนี่ยผมว่าก็กระฉูดแต่ถ้าทำให้คนยอมรับไม่ได้ก็จบ อันนี้เป็นการวัดดวงเลยคล้ายๆกับ ที่เคยทำมาในช่วงปี 62 ที่กำลังเล่นเกมแบบเดิมพันครั้งสุดท้ายอ่ะ
อืมอืมอืม
ปี 62 คุณก็เล่นมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็พลาดอย่างไม่มีทางแก้ไขได้แล้วคุณจะ
ครับ
เล่นอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่6เนี้ย ผมว่าก็เป็นอะไรที่เป็นการเสี่ยงดวงของเพื่อไทย
อืม
โดยที่เอา มาขายเนี่ยแหละ
ครับแต่วันที่6นี่ก็แสดงว่าเขาก็ยังกักอีกนะ <laughs> ว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยก็ขายวันที่13นะ <laughs> นี่แสดงว่ายังได้อีกกักหนึ่ง
วันที่6วันที่6เพราะว่าวันที่7เขาเลือกแล้ววันที่7คนลงล่วงหน้าเขาเลือกแล้ว
อืม
เจ็ด
อ๋อคนล่วงหน้านะครับแต่ก็ยังพอได้ใช่ไหมฮะคือนี่อีกสัปดาห์หนึ่งยังมีโค้ง
เรื่อง
ใช่ใช่
สุดท้ายเพราะจะมีปราศัยใหญ่วันที่13หรือ 12อะไรอย่างเงี้ยนะครับครับก็
ใช่
12ฮะเขาก็บอกกับเขาแล้วว่าเขาจะไปปราศัยปิดท้ายวันที่12
12 ครับ12นะฮะเหลือสุดท้ายแล้วอันนี้คือกักอีกกักหนึ่งก่อน <laughs> เดี๋ยวลองดูเป็นไง ครับ